ก็ใช้คำศัพท์ band เก้า แล้วไง แต่ทำไมยังได้ speaking band หก อยู่ หลายคนนะครับ จะไปดึงคำศัพท์ที่มันค่อนข้าง advanced แล้วก็ high level มาก ๆ เอามาพูดตอบสอบใน IELTS speaking ซึ่งบางทีคำศัพท์ที่มัน high level มาก ๆ นะครับ มันมีความหมายที่เฉพาะของมัน แล้วมันก็อาจจะเหมาะกับการเขียน writing มากกว่า speaking เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูครับ เราจะบอกว่าหล่อนเนี่ยใจร้ายมากเลยนะ นักเรียนดันไปพูดว่า she is diabolical อ่า diabolical มันไม่ได้แปลว่าใจร้ายนะครับ มันมีความหมายว่า ซึ่งมีลักษณะดั่งภูตผีปีศาจ เออ มันแปลแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเธอหรือหล่อนนะ หรือใครก็ตามเนี่ยใจร้ายมากๆเลยก็บอกว่า she is so mean แค่นี้ก็พอแล้ว หรือถ้าจะพูดว่าเขาใจแคบนะครับ หรือว่าคนนี้ใจแคบจังเลยนะ เออ ไปพูดว่า he is parochial อ่า parochial อันนี้นะฮะ มันแปลว่า limited มันแปลว่าจำกัด อ่า มันก็อาจจะมีความคล้ายๆกับแบบใจแคบ narrow minded อาจจะเป็น synonym กันได้ แต่เท่าที่ติวเตอร์แคนเข้าใจนะครับคำว่า parochial มันเป็นคำที่เอาไว้วิพากษ์วิจารณ์ องค์กรหรือว่าสถาบันทางศาสนาว่า เออเนี่ยแบบโลกแคบไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆ อะไรแบบเนี้ยนะครับ มันไม่ได้เอามาไว้บอกว่าใครมีลักษณะที่ใจแคบ ถ้าจะบอกว่าเขาคนนี้ใจแคบ พูดแค่ว่า he is such a narrow-minded person แค่นี้ก็พอนะครับ ส่วนถ้าจะบอกว่าเรื่องนี้มันแบบสมจริงนะอ่ะนักเรียนไปเจอคำนี้มา นักเรียนก็ออกมาพูด นักเรียนบอกว่า the story is very similar อ่า very similar อันนี้เป็นคำศัพท์สำหรับการเขียนงานวิชาการเชิงวรรณกรรมขั้นสูงนะติวเตอร์แคนเนี่ยเจอตอนที่เรียนปริญญาโทที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาใน paper นะรู้สึกว่ามันน่าจะเอาไว้ใช้อธิบายปรัชญาของวรรณคดีที่มันมีความคล้ายความเป็นจริงอ่ะแต่ถ้านักเรียนไปตอบสอบใน speaking นะฮะครูพี่แคนมีความรู้สึกว่าคำว่า very similar เนี่ยมันมีความเป็นภาษาเขียนภาษาเชิงวิชาการสูงมาก ถึงแม้ว่านักเรียนจะสอบ IELTS แบบ academic หรือว่าเชิงวิชาการก็จริง แต่ว่าสิ่งที่นักเรียนเอาไปตอบสอบเนี่ยมันควรจะต้องเหมาะสมกับการเอาไปพูด หรือว่าเหมาะสมกับภาษาพูดนะฮะ ถ้าบอกว่าเรื่องนี้สมจริง ก็พูดแค่ว่า well the story is realistic อ่า realistic แค่นี้พอแล้ว เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง หรือว่าอยากจะแย้งในสิ่งที่ติวเตอร์แคนสอนในคลิปนี้ก็สามารถพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ